ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม นะครับ วันนี้ ผมจะมา เล่น PUBG Mobile เอ้ย PUBG Mobile Lite นะครับผม เมื่อก่อนผมเล่น โปรเยอะมากนะครับผม ดูวันนี้จะมีโปรไหม โอ้โห มีคนลง ปืนปืนปืนจ๋าอยู่ไหนจ๊ะ อื้อหือปืนไม่มีเลยครับ ตายแล้ว แย่เลย
Enemy! Enemy down!
ล็อกหนึ่ง เดี๋ยวซ้ำเลยนะครับ เก็บงานเลย โอ้โห อึดมาก มีตัวอยู่ข้างหน้านะครับผม แต่ผมไม่เห็น
Enemy!
อือหือ ไม่ทันนะครับผม
Enemy!
โอ้ ผมต้องไปแล้วนะครับ กระสุนผมไม่มี อื้อหือ บอท ไอ้บอทบ้า
Enemy down!
ต้องไปเคลียร์ตัวนั้นก่อนนะครับ ไม่รู้อยู่ไหน เสียงมาแล้วนะครับ อยู่ด้านบนนะครับผม
Enemy! Enemy down!
น็อกนะครับผม ผมไม่รู้เพื่อนเขาอยู่ไหนนะ เดี๋ยวผมเคลียร์ของก่อนนะครับ ออกเลย มันจะมีคนนะครับผม ข้างหน้าผม บอทนะครับ
Enemy! Enemy down!
ตัวนี้เป็นบอทนะครับ คือผมไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ ไอ้ PUBG Mobile Lite เพราะว่าตอนนั้นผมเล่น มันมีเสียงคน บอท
Enemy! Enemy down!
เก็บงานเลยนะครับ บนเขานะครับตัว มาอีกแล้วนะครับ น่าจะเป็นบอทนะครับตัวนี้
Enemy! Enemy down!
คือ PUBG Mobile Lite นะครับผมมันไอ ตอนที่ผมเล่นแต่ก่อน คือ โปรเยอะนะครับผม โปรเยอะมากเลยนะครับ คือตอนนี้ก็ลองกลับมาเล่นใหม่นะครับผมเพิ่งจะกลับมาเล่น สงสัยเพิ่งกลับมาเล่นนะครับผมมัน มีแต่บอทนะครับผมยิงแต่บอทเลย ดูว่าจะมีคนไหมนะครับ เสียงปืนด้านหน้านะครับผม นี่ก็น่าจะบอทนะครับวิ่งไปเนี่ย
Enemy! Enemy! Enemy down!
มีรถมานะครับผม รถมานี่น่าจะเป็นคนนะครับ
Enemy! Enemy down!
มันจะมีคนอยู่แถวๆนี้นะครับตัวหนึ่ง
Enemy! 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 Enemy down!
ข้างหน้านี่คนแน่นอน นะครับ สองตัวนี้นะก็ก็น่าจะคนนะครับผม อยู่เมืองนี้น่าจะเป็นคนแน่นอนนะครับ เราต้องดูดีๆนะครับผม วิวดูก่อนนะครับ เหลืออีกเจ็ดตัวนะครับผม เห็นแล้วผมเห็นแล้วนะครับ
Enemy. Enemy down.
ตายเลยนะครับ คนนะครับตัวนี้
Enemy. Enemy down.
โอ้ของอยู่ฟู
Enemy down.
เดี๋ยวผมไป เก็บของก่อนนะครับผม เราออกกันเลยนะครับ โอ้ยังไม่ได้เคลียร์ของเลย เหลืออยู่สามตัวนะครับผม วงมาแล้วนะครับ ต้องเสี่ยงนะครับผม เราต้องไปนะครับ อยู่ไหนไม่รู้นะครับผม
Enemy. Enemy down.
เรียบร้อยตายเลย